สวัสดีจ้า วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่และพืชผักไปฝากคุณคิตเตอร์นะคะ สตรอเบอรี่ของเราสุกแดงเต็มเลยจ้ะ สตรอเบอรี่ของเราสุกแดงเต็มเลย นี่สุกฉ่ำเลยค่ะลูกนี้จ้ะ ต้นเล็กๆแต่ลูกใหญ่ค่ะ แบ่งปันจ้า เพราะว่าคุณคิตเตอร์เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมาก ปีนี้เขาก็ได้ทำความดีก่อนเราแล้วจ้ะ เขาเอาหมูป่ามาให้เราแล้วสองครั้งแล้วจ้ะ เรายังไม่ได้ตอบแทนเขาเลยจ้ะปีนี้นะคะ เพราะว่าคุณเลมโบ้บอกว่าแกหยุดงานจ้ะวันนี้ อิ่มทนอิ่มนาน อิ่มแบบปลื้มอกปลื้มใจก็คือการได้แบ่งปันนี่แหละนะพี่น้อง อืม ลูกใสมาก ในครัวก็มีเยอะนะ คุณเลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวทานไอศครีมกันค่ะเย็นนี้ ดูทีวี พี่โบเขาจะดูฟุตบอลค่ะ คุณคิตเตอร์น่ะ น่ารักจ้ะ อะไรที่ปลื้มก็คือสตรอเบอรี่นี่แหละ เวลาเอาสตรอเบอรี่ไปให้คุณคิตเตอร์นะ แกจะขอบคุณคุณเลมโบ้มาเยอะมาก อืม อันนี้เป็นยังไง นี่เดี๋ยวค่อยออกไปดูด้านนอก ถ้าเขาเน่าๆช้ำๆเราต้องเอาออกจากแป้งนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลามติดกันจะเป็นเชื้อรา ช่วงนี้ฝนตกทุกวันจ้ะ สตรอเบอรี่ไม่ถูกกับฝนนะคะ ถ้าเขาสุกแล้วจะ จะเน่าเร็ว แล้วก็สีไม่แดงสด เหมือนถูกแสงแดดนะคะ อันนี้ก็รอยช้ำคุณเลมโบ้ดูในทีวีที่หอมเก็บให้หลานแกเรียนเสียงดึงดังตับตับตับ อันนี้มาแปลงใหม่นะ แปลงใหญ่ก็สุกแดงเต็มเลยจ้ะอืม นี่แค่เข้ามาแค่แถวสองแถวนะพี่น้อง ลูกแดงเต็มเลยค่ะนุ่น ไปไม่ถึงก็ยังไม่เอื้อมนะ ก้าวยากจ้ะ เพราะว่ากลัวเหยียบ ลูกนี้ โอ้โห เต็มเลยค่ะ สุกเต็มเลยพี่น้อง เนี่ยค่ะแหวกไปนี่แบบ แปลงใหม่นะเนี่ยดูสิ ดูค่ะพี่น้องจ๋า อืมฟางถมอยู่ก็มีนะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาลูกโอ้โหไปโชว์หน้าตาหน่อย อืมดูค่ะพี่น้อง แดงเต็มเลยป้าดทิเถอะ แล้วดูค่ะนี่ บ่มอยู่กลางกอเลย บ่มอยู่กลางกอเลย เก็บสตรอเบอรี่ต้องใจเย็นจ้ะ ไม่ให้ไม่ให้เขาช้ำนะ ดึงยังไงไม่ให้ช้ำไม่ดึงไม่ดึงดึงค่ะเด็ดค่ะ ใช้เล็บจิกลงไปตรงจุกนะมันจะ เปาะอย่างนี้เลยจ้า ว้าวเป็นอะไรที่สุดยอดมากพี่น้อง หอมเดินแค่สองแถวนะ เนี่ยค่ะ แล้วดูค่ะนี่ นี่ดู กองอดปวดเอ็ดเป็ด อู้ยสุกแดงเต็มเลยพี่น้อง อันนี้แปลงใหญ่นะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สะท้อนแสงเนาะ เราดูแปลงเล็กจ้ะ สุกแดงเต็มเลยค่ะ นนนนนโหอีกสองสามวัน รอแม่ย่ามาเก็บแล้วจ้าเก็บแปลงใหญ่ให้คุณคริสเตอร์หน่อย ลมเย็นสบายพี่น้องจ๋ามีความสุขมากๆอันนี้ลูกเล็กแต่ว่ารสชาติจัดจ้านนะคะ ชาติจัดจ้านนะ โอ้โหตายแล้ว นี่ก็ นี่ก็สุก อือหือ แม่เก็บเพลินเลยพี่น้องจ๋าดูดู โอ้ย เยอะมากเยอะมากยังแดงเต็มเลยจ้ะ นี่ก็เต็มเลยค่ะนี่ ดูค่ะกองอดปวดเอ็ดเป็ด จ้าพี่น้องจ๋านี่ก็คือพืชผักแล้วก็ผลไม้ที่เตรียมเอาไปให้คุณคริสเตอร์จ้ะ แล้วก็มีอ่าซีรัปหรือว่าน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตด้วยนะคะ ทำในวันที่สิบเอ็ดเดือนห้าหกเจ็ดนี้จ้ะ คุณแลมโบ้บอกว่าไม่ต้องเข้าป่าเห็ดแล้วที่รักเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีฝนก็จะตกจ้ะ ลมแรงด้วยพี่น้องจ๋าหอมก็จะรีบเอาผลไม้ไปให้เพื่อนบ้านก่อนจ้ะ จ้ะก็มีสตรอเบอรี่นะคะตามด้วยเลิก หรือว่าหอมจ้ะแล้วก็ผักชีนะคะต้นใหญ่ๆเดี๋ยวเขาก็ได้ต้มใส่มันฝรั่งใหม่เนาะเพราะว่าใกล้ เทศกาล เอ่อ มิดซอมมาแล้วจ้ะนี่นะ แล้วก็ผักสลัดนะคะหอมไม่ได้เก็บให้พี่น้องชมอ่ะเพราะว่าเก็บบ่อยละเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อจ้ะ เอาเป็นว่าเราได้พืชผักแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนบ้านกันจ้ะ ก็จะถ่ายรูปแบบนี้นะ ถ้า แกไม่เห็นเราก็จะเอาไปแขวนไว้แล้วก็ส่งรูปไปให้ดูว่าเออฉันได้เอาของมาฝากตรงนี้แล้วนะ โชคดีจังเลย <laughs> เห็นคุณคริสเตอร์อยู่ด้านนอกจ้ะ ไม่รู้น้องหมาจะวิ่งมาแบบตกใจ <laughs> มันจะมากอดนั่นแหละ อืม นั่นไง ฮัลโหลคริสเตอร์ Hi Är du hemma? คุณอยู่บ้านไหม Varsågod min vän. Hej. Ja. Hej. Duktig tjej. Duktig. เก่งล่าหมูป่า Varsågod. <laughs> โอ้ย
Och sallad till.
เออ
Åh!
<laughs>
Vad är det för något?
อา sirap med เอ่อมัดหลดสู Samma honung.
Ja, ja.
Varsågod.
Tack så mycket.
Tack själv.
Ja.
<laughs> Tack för vildsvin.
Ja. Ja, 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 tack så mycket.
<laughs>
De ställer jag i kylskåpet, det kan man, de håller sig nog.
Plocka mer Jojo.
Ja, ja.
เอ่อ midsommar kan plocka mer.
Ja. Vad ska ni göra till midsommar?
Hej. Hemma.
Hemma?
Mm.
Vi snackar, vi ska grilla lite här på kvällen.
Tack så mycket. Morsan komma.
Ja.
Ja. Morsan komma.
Det är under hela dagen då.
Ja, vi får se. Prata med. Kan du prata med uh,
Mycket.
Micke?
Ja.
Ja, tack. <laughs>
Nej, för Armförlåt kommer och hälsar på.
Ja, jättebra.
Och så...
Hälsa, hälsa.
Jag sa till Benny och Madde också. Men det blir senare på kvällen vi grillar.
Mm. Mm, okej, jättebra.
Så kan vi se.
Vad trevligt.
Mm.
Men vi får se, men morsan ska komma stanna och så.
Ja, ja.
Ja. มีสิทธิ์
Ja.
แกบอกว่าผมมีนิดหน่อยทุกหมดเตให้เข้ามาเข้ามา เข้ามาวลีกรอมลิเตมาให้กอดหน่อย
Spring om du tar in den här inne. Kan så.
ยะยะ
Här fina. Fina.
ฮะ โอ้ย
Stanna. Stanna där och ät. Hon äter fort.
อร่อยไหม Jättegott. <laughs> Hon är jättefin.
Ja, det är, hon är svart.
Ja. Ja. <laughs> Hon inte arg med äta.
Nej, hon är inte så förtjust om man tar det ifrån henne.
Ja.
Jag hon heller undan. Vill ha den själv.
โอ้ย
Jag ska hämta hennes mat. Så kan hon få det här.
หมดแล้ววิ่งแนบเลย เนี่ยดูบอลเปรี้ยวคุณคิตเตอร์สงสัยเขาตัดนะดูสั้นๆหูแปลงนี้ใหญ่มากแกบอกว่าผมมีมะเขือเทศนิดหน่อย นี่ดอกหอมที่เราแบ่งไปนะคะ อืมอันนี้ อือหอมเหมือนกับโหระพาเลยค่ะแอบถ่ายแอบถ่าย แกเข้าไปเอาอะไรไม่รู้ก็อยากจะอยากจะให้ถ่ายชัดๆว้าวมุมส์เขาล่ากวางใหญ่เป็นตัวใหญ่ๆเลยนะพี่น้อง แข็งแรงมาก สวยอะหมาก็คือแล้วเขาเป็นนักล่าด้วยเนาะเราก็กลัวแต่เขาใจดีเวลากินแล้วเราก็ไม่อยากจะไปกวนเขาไงอ่ะกินเร็วมากพี่น้องคุณคิตเตอร์เขาเชิญมากินปิ้งย่างในวันมีซ่อมหมาแต่ว่าบอกแม่ย่ามาแล้วบอกว่าให้เขาคุยกับคุณคิตเตอร์จ้ะเอ้ยให้คุยกับคุณเลมโบ้แป๊บเดียว ett sekund slut เฮ้ยหนึ่งวินาทีหมดแล้วอืมกินเก่งจริง จ้า ตอนนี้ก็เดินลัดเข้ามานั่งเล่นอยู่ที่สวนเปี่ยมสุขนะคะพี่น้อง ฟังเสียงน้ำที่ฝายน้ำล้น สบายใจจ้ะ ก็จะดูทึบๆโลกๆสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วจ้ะ ค่ะ ตอนเอาพืชผักผลไม้ไปส่งคุณคริสเตอร์หอมก็เดินลัดไปตรงนี้แหละค่ะ ชื่นใจมากจ้ะ เขียวชอุ่ม โอ้ ดูค่ะ ผักกูดของเราที่เอามาปลูกไว้นะคะ ค่ะ นี่น้องอรอนแล้วก็ ครอบครัวก็มาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะ ดูสิ น้องเคี้ยวขจีเลยค่ะ ชื่นใจมาก ฟังเสียงนกพี่น้อง มีความสุขกับธรรมชาตินะคะ ใช้ชีวิตให้ยึดติดธรรมชาติ <laughs> มีความสุขที่สุดแล้วจ้ะแล้วดูค่ะ ดอกสายน้ำผึ้งของเรานะคะ ตามด้วยดอกผักชีล้อมจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างมันดูสวยงามสดชื่นไปหมดจ้ะ มองไปทางสวนแสนสุขของเรานะคะธงชาติไทยปลิว อยู่ที่หลังคาเรือนกระจกจ้ะ มีความสุขมากจ้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ หวังว่าคงจะติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า